มื้อพักมื้อผ่อนมาซอกหน่อเนาะมื้อนี้มื้อพักมื้อผ่อนวันหยุดเนาะมื้อพักผ่อนบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาตัดเอาหน่อเนาะสิมาตัดเอาหน่อไปต้มแกงพี่น้องเด้ที่แล้วนี่ก็ตัดออกแล้วแหนงมันนี่ตัดออกโลดเนาะมันจึงบ่เปลืองฝุ่นมาหักเอาหน่อตัดเอาหน่อไปต้มเนาะโอ้แหนงเป็นแหนง ที่จริงเนาะเราควรจะตัดแหนงมันออกนะเนาะเพราะว่าให้มันเปลืองฝุ่นเออหน่อตัวนี้ใหญ่แล้วสูงแล้วนี่ได้ตัดเอาไปแล้ววังทิศแล้วนี่เอาไปสองหน่อเนาะทิศนี้จะหน่อหนึ่งได้แกงเนาะใส่หมักอึใส่ผักใส่หยังให้มันได้หลายๆหน่อสุ่มเดียวก็พอได้กินอยู่เด้นี่เนาะผู้ใดพอได้ปลูกก็ปลูกเด้อพี่น้องเอ้ยแหนงมันออกนำเนาะเพื่อบ่ให้มันเปลืองฝุ่นพี่น้องเราออกเอาหน่อนี่บัดนี้นี่ยังใช่ไหมยังเนาะเรียบร้อยได้หน่อแล้วหนึ่งหน่อเอาไปแกง